แปลกนะพระเจ้าสังขาบรมจากรพรรดิทำไมท่านไม่อยู่เป็นพุทธอุปถากนะ,อะโอ้โปกครองอาณาจักรไปถึงสี่สวี่งเงีีน้เนาะสี่สวีปรอบเขาพระสุมเมนหรือพระวสนเนรุจะไปที่ตั้งกับสวรรค์ชั้นหนึ่งจตุมาราชิกากับสวรรค์ชั้นสองดาวดึงเนาะเออแปลก นั่นก็เป็นเพราะว่าบาร,รมีท่านจะต้องบรรลุอรหัตผลนี่เพราะฉะนั้นอะไรก็ไม่สนทั้งสิ้นอยากได้บรรล,ลุมรควนิพพานรัษนาทั้งเจ็ดรังไม่อยู่นี่เนาะอนุภาพแห่งบรมจกักพัครังท่านไม่อยู่ไม่อะไรอววรเลยเนี่ยนี่ก็นสิ่งที่น่าอาศัศจรรย์เนอะอศัศจรรย์ทีเดียว การมาเกิดขึ้นของพระเจ้าจากักรพรรดิก็ว่าย,ยากแล้วแต่การสละตําแหน่งที่ตัวเป็นอยู่นี่วัานมีแสงง่ายเนะหัวใจตรงนี้เนาะทําด้วยอะไรเนาะนี่เออ,เอ,อแปลกนะเอ,อที่คิดได้อย่างเนี้แปลกมากทีเดียวเออนี่อัจรรย์อยะแล้วว่าชีวิตของมนุษเนี่ยที่เกิดมาเนี่ย มีแต่บุญกับบาปนั่นน้ะที่ผลัดกันยึดครองอยู่ในใจของมวลมนุษยชาติและสรรพสัตว์ทั้งหลายมิเต่เรื่องบุญเรื่องบาปเวลาบุญครอบครองก็ค,คิดดีพูดดีทําดีเวลาบาปครอบครองก็คิดไม่ดีพูดไม่ดีทําไม่ดีเราร้อนก็เห็นจะมีอยู่แค่นี้น,น้นก็เป็นกลางๆทุกทีแต่ไม่ใช่กลางของกลางภายในเนยคือไม่ดีไม่ชั่วนี้เนาะ แลจะจาพระฤาีอริรามทวนสักนิดนะจ๊ะแลจะจากพระฤาีอาริยเมตไตรจทรงมียอดทหารเอกแห่งกองทัพทาฝ่ายบรพชิตแล้วร่องยังทรงมียอดทหารเอกแห่งกองทัพทาฝ่ายคฤหัสอีกด้วยที่สร้างบารมีแล้วปรารถนาความเป็นพุทธปทธปถากในเพศคฤรหัสนี่เนาะ มีอยู่สองท่านด้ยวยกันถ้าไแรกชื่อท่านสุทธตะครอหับบดีสอนตีิท่านที่สองวิจิตรท่านสังฆครอหบ,บดีโอ้ได้ชั้นตามจําได้ไหมจ๊ะนักเรียนจําได้ไหมจ๊ะอาท่านแรกชื่อคระหับบดีท่านที่สองสท่านแรกชื่อ ท่านที่สองชื่อสังา,านี่เนาะโอ้ต้องจำให้แม่นนะเพราะบุคคลทั้งสองท่านก็คือขึ้นได้ยกเป็นฝ่ายกองสเสบียงไงส่วนาสิกาพุทธบุธาก็มีอยู่สองท่านเช่นกันแต่แรกมีชื่อว่านางยะสป,ปะวดีส่วนท่านที่สองมีชื่อว่านางสังขา ข้อแรกชื่อทันี่สองสังห์นี่นะนี่จะโอ้ทำไมเก่งๆก่งะจำแม่นๆนะ<ม>นี่นะกรอนดีๆอย่างนี้ไม่มีขายอ,อ,อาออ๋อแล้วอ๋อแล้ว <c oughs> นี่นะ สำหร,รับบุพกรรมที่ทำให้ยุคสมัยของพระเสีรย,สยธธริยะเมตไตรสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความบริบูรณ์เพียบพร้อมในทุกๆเรื่องนี่เราต้องศึกษาจะถ้าเราอยากให้เพียบพร้อมอย่างท่านก็ต้องทําอย่างท่านเรามาดูซิว่าท่านทําอย่างไรดีไหมเออเผื่อวันพรุ่งนี้เราจะได้ทํามัง่งเออ,เอ,อทําสักล้านคนจะขนาดไหนออนี่เน,เนาะเออนี่ขนาดท่านทําลําพังส่วนตัวนะ เนนี้กับพราบารมีสามสิบทัศนี่ท่าบารมีสีเนคัมมะปัญญาวิริยะคันติสัจัยฐานเมตตาเบขาบรารมีสามระดับนี่นะจ๊ะซับอววะชีวิตโดยทำสิ่งด้วยชีวิตที่พระองค์ทรงสั่งสมมาอย่างเต็มที่เต็มกำลังคือสั่งสมความบริสุทธิ์โดยการกระทำนี่สิอย่างสามระดับ ถึงสามสิบทัดตามทันไหมา่า,น,าน,มนี่นะทำยาวชีวิตเป็นเดิมพันย่างต้นลอดต่อเนื่องนี่ไม่ใช่กลางนี่นะและยาวนานกว่าแปดสิบสงไขยกับอีกแสนมหากับนั่นเองอเราะว่าสิ่งไม่บริสุทธิ์ไม่เอาสังสมแต่สิ่งที่บริสุทธิ์ความบริสุทธิ์นั้นก็ค่อย,อยสังสมไปกลั่นจิตกลั่นใจกลั่นธาต ดินน้ำลมไฟวิญญากาศสัตธาของท่านให้ใสๆใสใใสทั้งธาตุทมเห็นจำกิโลูงท่านนะใสบริสุทธิ์ในระดับที่พยายามขวางกันไม่อยู่นี่จ้ะสิ่งดีๆจึงเกิดขึ้นกับท่านมากมายตามท่านไหมจ๊ะเออนี่จ้ะเราต้องศึกษาว่าท่านทำอย่างไรแล้วก็ทำอย่างนั้นแหละ มันพรุ่งนี้แเรากำลังจะทําอย่างท่านนี่นะยจ้ะนอกนอจากบารมีสามสิบทัศนแล้วยังมีบุญพิเศษอีกอนี่นะจ๊ะสามสิบทัศน์ว่าบุญยิ่งหยวดแล้วยังมีบุญพิเศษเสริมที่ทําให้เกิดสิ่งพิเศษอีกหลายประการอ๋อนี่นะจ๊ะตามทันไหมจ๊ะนี่นะ อุปาติกาพุทธบุตรถาคท่าแรกชื่อเนื้อจำไม่ได้ท่านที่สองทำไมเก่งเนาะเก่งมากเลยนอกเนือจาการมีสามดิบทัศตายเดี๋ยวจะนอนดึกครูผู้ใหญ่คนทำให้นอนดึกแท้ทั้งทั้งบอกจะนอนดึก จอั้งน้่จะบารมีสามสิบทัดแล้วคือไม่อยากจะให้ผ่านไปเฉยๆเนะ่ยะ<อ>มันเรื่องสําคัญเพราะพรุ่งนี้เราก็จะทําบุญพิเศษด้วย<อ>นี่นะในอกเหนือจากสามสิบทัด<อ>เช่นไม่มีถุงกอ๊อบแก๊บเอออย่างเงี้อาตามทมันไหมจ๊ะ,ะบุญพิเศษนะเออถ้าไม่ได้ศึกษาทําบุญพิเศษนี้ไม่ได้ไไดสองพุ้ที่ต้องไม่หงุดหงิดอ่ะคนเยอะ ความสะดวกสบายก็เปเท่าที่บาทหรือที่ศูนย์อบรมที่เราไปอบรมมาเพราะมีปริมาณคนจํานวนน้อยนี่เนาะสามสิ่งที่บริการที่จะรองรับนี่ที่ที่จริงมีเพียงพอแต่เหมือนไม่เพียงพอเออหรือสี่การเข้าห้องน้ําที่ให้เหมือนใหม่เสมอเนี่ยนี่เนาะในปริมาณจํานวนคนเยอะมันจะทำให้บุญเราจะหกหรือจะอยู่เนี่ยเต็มเปี่ยมหรือ หกหลนนี่เนาะนี่และจะคือบุญพิเศษที่เราจะต้องรักษาไว้นี่ทำไงไม่ให้มันหกเออบาสิกาแก้วนอนอนี่นะจ๊ะสิ่งพิเศษอีกหลายประการที่สามารถสรุปเป็นหัวข้อาขา่าวเด็กเก้าประการว oh. ันนี้เราจะเอาสกี่ประการนั้น oh. ดังต่อไปนี้คือสิ่งพิเศษประการที่หนึ่ง โลกในยุคนั้นคือโลกใบเดียวกันกับที่เราอยู่แต่ว่ายุคนั้นจะไม่มีคนบ้าใบ<อ>ยุคเรามีไหมม,มันไม่น่าเชื่อว่าโลกเดียวกันเนี่ย<อ>ยุคนี้มียุคหน้าไม่มีเอเอคนบ้าคนไม่ไม่มีรเราอยากศึกษาไหมอ,อที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะในอดีตชาติเนี่ย รัตตองพระเสียเลือไม่ตายเนี่ยทร,ร,ร,รงเกิดเป็นพระบรมโพธิสัตว์พรงเกิดเป็นพระบรมโพธิสัตว์ทรงเป็นผู้ที่มีวาจาสุภาษิตเออไม่จะทุภาสิทนะไม่เคยพูดปดมดเท็จหรือหลอกลวงผู้อื่นเลยแม้แต่ครั้งเดียวเนี่ยแม้แต่ครั้งเดียวสมมุติวันจันทร์เราได้วันอังคาร อ่านี่นะเราจะได้เหมือนวันจันทร์ไหมเอออังคารพุธพฤหัสศุกร์อาทิตย์นี่ใชท่านได้ทุกวันทุกเดือนทุกปีนี่นี่นะทั้งปีทุกปีตลอดปีตลอดไปท่านได้แต่เราได้บางทีบางที่นี่นะนาะพระองค์ออรท,งทรงเป็นผู้ที่มีวาจาสุภาษิต ไเคยพูดปลดมดเท็จหรือหลอกลวงผู้อื่นเลยไม่แต่ครั้งเดียวโดยที่พระองค์จะทรงถามชนิดตลอดระยะเวลาอฟังนะจ๊ะแห่งการสร้างปฐมีกว่า80%ประสงค์ขยกับอีกแสนมหารับนี่เจ้าสาธุมันที่ยาวมากพรุ่งนี้เราเอาวันเดียวอ่ะได้ไหมเออก็จะเป็นสิ่งพิเศษสําหรับเราสําหรับวันพรุ่งนี้นี่เนาะ อ๋อเราจะเป็นบุคคลพิเศษเราก็จะได้อย่างนี้เนาะเนี่ยเราลองสักวันหนึ่งพวกนี้นะเ <Okay. S 1> อาให้ดีเลยสว่วนใครจะมีวิบากรรมประเภทนี้คือชอบพูดจาโกหกมดเท็จหรือชอบหลอกลวงผู้อื่นผู้นั้นก็จะไม่มีสิทธิ์ <Go. S 1> มาบังเกิดร่วมยุคสมัยเดียวกันกับพระศรีอริยะเมตไตรยอย่างแน่นอน oh. อ่า ราะนั้นเราก็ต้องไปสำรวจตัวเราเองนี่ให้ดีเออแล้วว่ายุคนั้นหมดเกลี้ยงเสียงกันไปเลยเนี่เพราะว่าเป็นมนุษย์คนละประเภทคนละเผ่าพันุ์กันนะนี่พันก็หกหลอกลวงพันุหนึ่งแต่นี่เขาไม่สิ่งพิเศษประการที่สองโลกในยุคนั้นจะไม่มีคนตาบอดโอ โลกเดียวกันใบเดียวกันนี้ยกนี้มีไหมมีอ่ามีเรามาศึกษาทําไมยกนั้นจริงไม่มีเห็นไมน่าศึกษานี่ไงใคร่าเรียนธรรมะแล้วเบื่อเบื่อไหมไม่อ๋อนี่นะที่จ้ะ <Yeah. S 1> ปิดประตูบาบด้วยกรอนที่สร้างสรรค์อ๋อจำไม่ได้ละ <laughs> หากใครทำคำทำตามคํากรอนขอยืนยันว่าประตูวสวรรค์เปิดรับแน่แน่เลยโ<า>อ,อ้นี่นะสิพษประการที่สองเล่ายกนั้นจะไม่มีคนตามบอดตามทันไหมจ๊ะเอื่อกี้ครูผ้ใหญ่ว่าไง ประการที่เท่าไหร่จ๊ะอธิเป็นเชนนี้กับพระน่ดีตชาติพระองค์ทรงมังเกิดเป็นพระบรมโพธิ์ทรงมีปกติคือทำอย่างนี้เป็นปกติมองสมณนะผู้มีศีลนะในความเคารพรักและเทิดทูตบูชายอย่างสูงสดุดเออนี่ยเหมือนตอนที่พระเจ้ดงธรรมชัยเดินในวชอ,อผู้มีบุญตาดีมีบุญก็ ออกมามองสมณะผู้มีศีลด้วยความเคารพรักและเทิดทูนบูชาแล้วนกะ็พีไทยจะทำอะไรก็เอามาถวายมีน้ำมีอะไรสารพัดนึกออกไปมจ้ะหรือ,อมองตามท่านในความเคารพเรื่องใสที่คุณยายท่านหนึ่งเดินตามจนกระทั่งไปถึงวัดและที่วัดก็ยังมีโอภูมีบุญมีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เด็กดีวิสาเอ้ยนี่นะ ผู้ใหญ่ใจดีมีบุญเอ่ยคอยต้อ,อนรับอย่างดีเออเอาน้ำล้างเท้าเช็ดเท้าเอาสิ่ตัผากทีสะอแตะที่ฝ่าเท้านั่นเห็นไหมจ๊ระรื่มเดียวกันทั้งสองวายเป็นตัวแบบที่ดีสำหรับเด็กๆทั้งหลายที่จะเป็นลมหายใจของพระพุทธศาสนาต่อไปนี่ไงจะได้สิ่งพิเศษตรงนี้เออ ทีนี้ถ้าใครมองสมณะผู้มีศีลด้วยความไม่คารพไม่รักไม่แต่ทูลบูชา,าแค่แค่อย่างนี้เลยจ้ะจยังไม่ถึงกับด่าว่าหรืออะไรหนักนี่นะเอาแค่ไม่เมื่อนนึ่งนี่น,นะไม่แต่ทูลน,นี่เนาะลองลองนึกดูอะไรมันจะเกิดขึ้นอิจา,จาต้องศึกษาเอาอีกว อีกท้งพระองค์ยังทรงมองอยาจกวณิพกทั้งหลายอ,อันนี้ต้องศึกษาบางคนมองเห็นยาจกวนิพกเหมือนกันใ,ในยุคที่พระองค์สร้างบารมีนี่เนะี่ยยุคเราก็มียาจกวณิพกแต่เรามองแล้วเราทําได้อย่างท่านไหมนี่สารวจตัวตาตัวเรานะด้วยในตาและหัวใจที่เปี่ยมไปได้วยความรักออออความเมตตาอยู่ตลอดเวลาเลย และที่พระองค์จะทรงทำชนิดตลอดระยะเวลาในการสร้างบารมีกว่าแปดสิบประสงค์ลกับอีกแสนมหากับมยาวขนาดนั้นนี่ไม่ธรรมดานะเออบางคนมองไม่ได้จิตประกอบไม่ไเมตตาหรือความรักนะยังบอกไปไกลๆหรือมองด้วยอติมานะคือดูหมิ่นดูคแคลนแต่พระองค์ไม่ตลอดระยะเวลาในการสร้างบารมีของพระองค์ แปดสิบผสมไกกับอีกแสนมากครับเพระนั้นยุคหน้าจึงเป็นยุคที่มีอะไรพิเศษเยอะแยะ